สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาเฮ็ดหมูยอทอดเนาะค่ะเนาะ ทอดหมูยอ แล้วก็มันมีกินกับบักม่วงเด้อค่ะเด้อ นี่บักม่วง บักม่วงยำ อันนี้บ่ใส่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลาซื่อๆ ถ้วยนี้ยังค่อยยำใส่ปลาร้าค่ะ ใส่พริกป่น กินกับหมูยอจั่งค่อยแซ่บ แล้วก็มีข้าวโพดคลุกนำเด้อค่ะเด้อ มีข้าวโพดคลุก เอาไว้กินหลังกินข้าวแล้วก็คลุกกินกับ กินหลังข้าวเนาะค่ะเนาะ เป็นอาหารหวาน คันซื้อหมูยอมาก็มาทอดจั่งซี้เด้อค่ะ กรอบดี แซ่บดี กินกับข้าวเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนบ่มีข้าวเหนียว บ่ได้ซื้อข้าวเหนียวมาไว้นึ่ง ก็มีแต่ข้าวเจ้า ก็เลยกินกับข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะ เลยถ่ายมาให้เบิ่ง หมูยอทอดกรอบดีค่ะ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดก็ได้ ให้อยู่ดีสำบายเบิดซุคน สวัสดีค่ะ